แค่อาทิตย์เดียวนะครับญี่ปุ่นบุกมาเอาแชมป์มวยไทยไปถึง3เส้นเลยนะครับเก่งจริงๆครับนักชกซามูไรชุดนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของ Khaomuay เอวะสปอร์ตยิมครับจากประเทศญี่ปุ่นโดยค่ายนี้นะครับก็มีนักชกไทยชื่อดังที่ไปเป็นเทรนเนอร์อยู่นั่นก็คือปกรณ์ครับปกรณ์ PK แสนชัยมวยไทยยิมนี่แหละครับซึ่งปกรณ์เองก็มีต่อย K1 มาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับและครั้งนี้ปกรณ์พาน้องๆนะครับจากญี่ปุ่นมาบุกถึงราชดำเนินแล้วก็มาบุกที่เวทีมวยในประเทศไทยครับแล้วก็คว้าแชมป์ไป3เส้นครับเป็นแชมป์ประเทศไทย2แล้วก็แชมป์ราชดำเนิน1ครับแน่นอนครับสิ่งนี้มันย้ำเตือนให้เห็นแล้วนะครับว่าในกระดูกประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกันครับเขาก็มีดีกว่าเราอยู่หลายตัวเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่านักมวยที่จะส่งออกมาก็ไม่ใช่แบบธรรมดาก็ต้องผ่านการสเกลมาแล้วส่วนนะครับเราพูดถึงก็คือเรื่องของประสบการณ์ชกมวยใกล้เคียงกันอย่างเช่นเราชก10ไฟเขาชก10ไฟนะครับประสบการณ์กระดูกมวยเท่ากันเนี่ยเขาดีกว่าแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันเนาะสมัยก่อนก็เราก็เอาเบอร์เทพๆของเรานะครับไปใส่กับเขาซึ่งเขาเองก็ชกมวยยังไม่ถึง100ครั้งด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้แปลกนะครับที่เขาจะแพ้เราแต่พอดูแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจะดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าการประกบมวยครับมันต้องประกบแบบนี้ครับประกบเอาที่สูสีนะครับไม่ใช่ประกบแบบค่าๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมวยมันก็อาจจะหมดเสน่ห์ไปต้องยอมรับน้ำใจของโปรโมเตอร์ณชั่วโมงนี้ด้วยนะครับพยายามที่จะประกบมวยให้มันสนุกสูสีไม่ใช่เอาเทพมวยไทยไปตบนักมวยญี่ปุ่นที่เพิ่งชกมาได้แค่20 ครั้งนะครับสิ่งนี้นะครับผมมองว่าถือเป็นเรื่องดีเลยถือเป็นการผลักดันให้นักชกไทยเราต้องพัฒนาครับเพราะว่าย่ำอยู่กับที่แบบนี้ไม่มีทางที่จะชนะเขาเพราะว่าเห็นแล้วนะครับว่าพัฒนาการของเขามันดีกว่าเราไม่ว่าจะเป็นนักชกต่างๆนะครับนักชกต่างประเทศซึ่งเขาเริ่มจะแก้ทางมวยไทยกันได้แล้วส่วนนักมวยไทยนะครับที่ยังย่ำอยู่กับที่หรือว่ายังซ้อมแบบเดิมอยู่ตอนนี้นะครับก็อาจจะแสดงให้เห็นแล้วว่าโอ้โหเขาก็เริ่มมาเอาแชมป์ประเทศไทยไปหลายเส้นแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแชมป์ราชดำเนินอย่างเงี้ยนะครับนักชกญี่ปุ่นก็ถือครองอยู่หลายคนเลยอย่างเช่นเวทีลุมพินีนะครับก็มีนักชกญี่ปุ่นบางคนมาได้ไปเหมือนกันนะครับก็สู้กันในกติกามวยไทยครับกีฬาการต่อสู้ก็ไม่ต้องไปแยกประเภทอะไรครับก็สู้กันในกติกาที่ตั้งไว้ใครเก่งกว่าคนนั้นก็ชนะไปมาพูดถึง3คนนะครับที่มาได้แชมป์ในประเทศไทยเมื่อสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นชุดซามูไรจากประเทศญี่ปุ่นครับโดยอาจารย์ประกรณ์ PK แสนชัยมวยไทยยิมครับคนแรกนะครับเขาได้แชมป์ราชดำเนินนั่นก็คือนากาดะครับซึ่งนากาดะเนี่ยก็ชนะน็อกรุ่งวิทยานะครับก็เป็นการที่ต้องบอกว่าเขาป้องกันแชมป์112นะก็ชนะน็อกรุ่งวิทยาไปแล้วก็มีคู่ของเรียวยะครับเรียวยะเนี่ยชนะคะแนนซุปเปอร์แชมป์คว้าแชมป์112ประเทศไทยคู่นี้สูสีมันมากนะครับก็อย่างที่เราได้เห็นภาพนะครับคือโดยรวมๆแล้วถ้านับคะแนนแล้วก็แพ้เขานะครับแต่ว่าด้วยเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงนะซุปเปอร์แชมป์นี่ก็แข็งแกร่งนะครับพยายามเดินบทเดินเบียดแล้วแต่ว่าโอ้โหไม่ผ่านตีนเขาจริงๆนะครับเขาสาดแข้งได้ดีกว่าเนียนๆก็แพ้ไปแล้วก็อีกคู่ครับ130 ปอนด์ครับคือคู่เนี้ย ชิงมงเจอกับวัชรพล วัชรพลวันนี้ดูเหนื่อยๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นที่ความฟิตหรือเปล่านะครับไม่ค่อยฟิตหรือไม่ เพราะว่าวันนี้ดูว่าสู้ไม่ได้เลยทั้งที่ความจริงแล้ววัชรพลนะครับก็ถือว่าเป็นมวยเกรด A ในศึกกลุ่มพลังใหม่เหมือนกันนะครับเป็นตัวทีเด็ดจากค่ายมวยสิงห์มาวินแต่วันนี้เหมือนชกผิดฟอร์มไปหน่อยก็พ่ายแล้วก็เสียแชมป์130 ปอนด์ให้ประเทศญี่ปุ่นไปนะครับก็เดี๋ยวคงได้ชิงกันใหม่นะครับได้จัดเจอกันใหม่ผมว่าก็คงอาจจะเป็นเรื่องราวของการสร้างหรือเปล่าแต่ว่าถ้าดูจากฝีมือหรือว่าดูจากแค่ผิวเผินเรื่องของการแพ้ชนะนะครับเราแพ้เขานะครับเราแพ้เขาเลยวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นักชกไทยครับพัฒนาต่อไปครับนี่ครับสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาคือความพ่ายแพ้แล้วก็การที่ไม่คิดว่าตัวเองเก่งครับต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะครับต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ